Hi, welcome back to English class. How's it going? How are you doing? How are you? เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ โอเค let's get started มาเริ่มกันเลยนะคะอ่าเด็กๆ เราจะขึ้นบทที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ตอนนี้บทที่หนึ่งเรามีชื่อว่า Fun Sports Fun Sports Sport แปลว่าอะไรคะ ลองดูรูปแล้วเดาสิ Fun แปลว่าสนุกนะคะ Fun Sports กีฬาที่สนุกนั่นเองนะคะอ่ะเปิดหน้าต่อไปนะคะ Open to page sixteen นะคะ ในหน้า สิบหก นี้มีคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด เก้า คำที่เราจะเรียนกันนะคะอ่ะลองดูด้วยกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างเนาะ
Pupil's Book, Unit one, page sixteen. two. Listen,
ให้ ฟัง
point and repeat.
แล้วก็ชี้นะคะแล้วพูดตามนะ
one. Fishing.
Fishing
two.
Ice skating.
ice skating
three.
Skateboarding.
skateboarding
four.
Sailing.
sailing
five.
Kayaking.
kayaking
six.
Bowling.
bowling
seven.
Mountain biking.
mountain biking
eight.
Skiing.
skiing
nine.
Snowboarding.
snowboarding โอเค นี่ก็เป็นคำศัพท์ทั้ง เก้า คำนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเรียนการพูดว่าเราเก่งถนัดอะไรแล้วก็ไม่เก่งไม่ถนัดอะไรนะคะ เรามีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด เก้า คำนี้นะคะคำว่าเราเก่งนะคะ หรือว่าถนัดภาษาอังกฤษเราพูดว่า I'm good at พูดตามครูนะคะ I'm good at ตัวอย่างค่ะ I'm good at fishing ฉันเก่งตกปลานั่นเองนะคะ ต่อไป I'm good at ice skating ฉันเก่งเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ ต่อไปนะคะ ฉันไม่เก่งค่ะ ไม่เก่งเพิ่ม not เข้าไปแค่นั้นเองนะคะ I'm good at ก็กลายเป็น I'm not good at พูดตามครูนะคะ I'm not good at ตัวอย่างค่ะ I'm not good at bowling ฉันเล่นโบว์ลิ่งไม่เก่งนะคะ I'm not good at snowboarding ฉันเล่น snowboard น้ำแข็ง snowboard ไม่เก่งนะคะ ทีนี้ลองฝึกนะคะเด็กๆ ฉันเก่งหรือว่าฉันถนัด I'm good at ไม่เก่งก็คือ I'm not good at นะคะอ่ะลองดูหน้าต่อไปค่ะ นี่ข้อที่หนึ่งนี้เลยค่ะ เขาบอกว่า I'm good at ice skating แปลว่าฉันเก่ง ice skating หรือว่า I'm good at mountain biking ฉันเก่งจักรยานภูเขานะ ฉันปั่นจักรยานภูเขาเก่งนั่นเองนะคะ ต่อไป ด้านล่างเขาบอกว่า I'm not very good at skiing ก็คือฉันไม่เก่งสกีเลยนะคะ I'm not good at นั่นแหละ แต่ว่าเขาเติม very ตัวนี้เข้าไป very ตัวนี้แปลว่ามากนะ ไม่เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองดูนะคะ เราจะมา เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ในหน้าที่ สิบสอง นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะ หน้า สิบสอง ค่ะ อ่ะ ดูนี่ ในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ดูและเขียนเลขที่ถูกต้องนะคะ ก็แค่จับรูปภาพกับคำศัพท์แค่นั้นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาทำให้แล้ว ceiling number one เลขหนึ่งนี่คือ ceiling นะคะ ง่ายมาก ต่อไปข้อที่สองทำยังไง Where do you do the sport? กีฬาทั้ง เก้า กีฬาเนี้ยเขาเล่นที่ไหนนะคะ ในช่องที่หนึ่งนี่คือ river หรือว่า sea นะ แม่น้ำหรือว่าทะเลนั่นเอง กีฬาไหนที่เล่นที่น้ำที่ทะเลนะคะ ให้เอามาใส่ในช่องนี้ ต่อไป mountain mountain แปลว่าภูเขานะคะ กีฬาไหนที่เล่นที่บนภูเขามาใส่นี่ และสุดท้าย city หรือว่า town นะคะ ในเมืองกีฬาไหนที่เล่นในเมืองมาใส่ในช่องนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ เราเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด เก้า คำนะคะ กีฬาที่สนุกต่างๆนะคะ แล้วเราก็เรียนประโยคไปสองประโยคด้วยกันนะคะวันนี้ ประโยคว่าฉันเก่งหรือว่าฉันถนัดภาษาอังกฤษพูดว่า I'm good at good ที่แปลว่าดีค่ะ เติม at เข้าไปนะคะ good at ฉันเก่งก็คือ I'm good at fishing ฉันเก่งตกปลา I'm good at fishing ถ้าไม่เก่งนักเรียนแค่เติม not เข้าไปหน้า good at นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I'm not good at mountain biking ฉันไม่เก่งปั่นจักรยานภูเขาเลย อย่าลืมนะคะ วันนี้เราเรียนไปแล้วนะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะเด็กๆ That's all for today. See you again next time. Bye.